มากำจัดหญ้าแบบ ปลอดสารพิษเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมกันครับพี่น้องมื้อนี้ นะครับ บ่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้บ่เป็นอันตรายต่อ พืชเนาะครับต่อมันสำปะหลังของเฮาเนาะครับ นี่ครับกำจัดด้วยสิ่งนี้ครับผม บักจกครับพี่น้องบักจกบักจอบนี่แหละครับ สำหรับมันเล็กมันน้อยมันเล็กเนาะครับมันเล็กมันน้อยอายุบ่ถึงเดือนเนาะครับ บ่ต้องไปใส่ยาหรอกครับเพราะว่า มันเป็นอันตรายต่อมันเนาะครับใส่สิ่งนี้เลยครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีบ่ายวันที่แปด มิถุนายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ คลิปนี้ผมก็พาพี่พาน้องคือเก่าแล้วครับอยู่ป่ามันสำปะหลังคือเก่าเนาะครับ ก็ได้มีโอกาสออกมาเบิ่ง แปลงมันสำปะหลัง อายุ เกือบเกือบจะเดือนแล้วครับ ใกล้สิครบเดือนแล้วครับประมาณยี่สิบกว่ามื้อครับผม สำหรับแปลงนี้ก็ เพิ่ง ได้เสียหญ้าผ่านไปเนาะครับได้เสียหญ้าผ่านไป ก็ได้ทำการไถเนาะครับ ทำการไถไถเบิกบ้านเฮาเอิ้นว่าไถเบิกเนาะครับไถแถกร่องออกเนาะครับ แต่ก่อนนี่หญ้านี่เต็มเลยเนาะครับเพราะว่า ปลูกช่วงนั้นก็ ฝนลงพอดีเนาะครับปลูก กับฝนลงพอดีแล้วก็ฝนต่อเนื่องมา แล้วก็บ่ได้ฉีดยาคุมพร้อมเนาะครับ ฉีดบ่ทันเนาะครับ ก็เลยปล่อยเลย วันนี้ ก็มีหญ้าน้อยมาเกิดเนาะครับ แล้วก็ได้เสียหญ้าผ่านไปแล้วเนาะครับ ก็จ้างคนเสีย ก็หมดหลายบาทอยู่ครับ แต่ว่า มันก็ เกิดประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เกิดบ่ดีปานใดเนาะครับบ่เต็มร้อยปานใด ก็เลยบ่ก็เลยบ่ซ่อมเนาะครับเพราะว่าบ่มีพันธุ์มันเนาะครับ หาพันธุ์มันสิซ่อมก็บ่มีเพราะว่าพันธุ์มันแพงเนาะครับ สำหรับแปลงนี้ผมก็ ใส่ปุ๋ยรองพื้นเนาะครับใส่ปุ๋ยรองพื้น เป็นปุ๋ย อินทรีย์เคมีเนาะครับปุ๋ยอินทรีย์เคมีของ ตาข้นเขียวนะครับสูตร สิบสี่ซีซี เนาะครับ ก็สิประมาณนี้แหละครับ เฉลี่ยแล้วก็ประมาณ ไร่ละ สองไอ้ สองกระสอบต่อไร่เนาะครับ โอ้บ่แม่น <laughs> สองไร่ต่อกระสอบเนาะครับ เฉลี่ยแล้วสองไร่ต่อกระสอบ ครับ ประหยัดปุ๋ยเนาะครับเดี๋ยวกัน หลัง หลังจากนี้ก็สิได้เอามาใส่อีกเนาะครับ สำหรับ วันนี้พอช่วงนี้ก็ฝนลงพอดีเนาะครับอีกจักสองสามมื้อผมก็สิเอาปุ๋ยมาใส่เสริมเป็นปุ๋ยเสริมเนาะครับ ก็ว่าจะเอาสูตรเสมอแหละครับมาใส่ สูตรสิบห้าสิบห้าสิบห้านี่แหละครับมาใส่เพราะว่า สูตรเสริมมันเป็นสูตรเสมอดีเนาะครับ แต่ว่าห้องเพื่อนนั่นใส่สิบสี่เนาะครับ ตอนเสริมนี่ว่าสิใส่ไร่ละกระสอบเลยครับ นี่ครับมองเกิดก็เกิดดีเนาะครับมองบ่เกิดก็บ่เกิดเนาะครับ ตอนร่องพื้นนั่นใส่ไป กระสอบละสองไร่เนาะครับกระสอบหนึ่งในสองไร่เนาะครับเฮ็ดแบบประหยัดประหยัดต้นทุนเนาะครับก็สิประมาณนี้แหละครับ การกำจัดหญ้านั้น ผมใส่แบบ บ่ใส่สารเคมีเนาะครับรอบนี้เพราะว่ามันยังเป็นมันน้อยอยู่เนาะครับ เราก็ ใส่แบบ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมจักหน่อยเนาะครับ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม นะครับนี่ครับ ยากำจัดหญ้าที่ดีที่สุดแหละครับนี่ ปลอดภัยต่อผู้ใช้ปลอดภัยต่อ พืชเนาะครับ แต่ว่าต้นทุนสิสูงจักหน่อยเนาะครับเพราะว่าจ้างเพิ่นวันละสามร้อยห้าสิบเนาะครับ อยู่นี่สิบไร่ก็จ้างเพิ่นอยู่ มื้อละ สิบคนก็อยู่สองมื้อครับ จ้างเพิ่นสองมื้อเนาะครับ พอดี เสียแล้ว มันก็ยังบ่ตายอยู่ปานดีปานไหนเนาะครับนี่ครับสิเห็นว่ามีเหลือแน่นิดหน่อยเนาะครับ ต้นทุนสิสูงอยู่ครับ สิบไร่จ้างเพิ่นเสียไปเจ็ดพันเนาะครับ ปกติแล้ว ผมถ้าผมได้ฉีดยาคุมไว้นี่ ต้นทุนสิบไร่นี่บ่เกิน พันเนาะครับ แล้วก็ มันก็สิคุ้มได้โดนเนาะครับประมาณสองสองเดือนเนาะครับ ผมก็สิมีแต่มาแถกร่องออกแล้วก็ ใส่ปุ๋ย นี่ครับใส่ปุ๋ยก็สิหว่านในร่องแบบนี้แหละครับ หว่านในร่องเราก็สิเอารถ ไถมากบ ก็บ่เปลืองเนาะครับ แต่เผอิญว่ามันเฮ็ดหลายหม้องมันฉีดบ่ทันเนาะครับแปลงฉีดทันก็ทันอยู่เนาะครับ พี่น้องมีสูตรแบบใดกะ แชร์เข้ามาเนาะครับแชร์เข้ามามาคุยกันมาทักทายเบิ่งเนาะครับว่าพี่น้องมาแลกเปลี่ยนกันเนาะครับว่า ช่วงนี้พี่น้องเฮ็ดแบบใดอยู่เนาะครับสำหรับมันเล็กมันน้อยการกำจัดหญ้า การบำรุงรักษาแบบใดเนาะครับ สำหรับ การฉีดทางใบนั้น ผมคือสิบ่เน้นหรอกครับปีนี้เพราะว่า มันหลายเนาะครับบ่สามารถฉีดได้ก็คงสิใส่ใส่ปุ๋ยทางดินก่อนให้มัน ให้มันครบๆไปซะก่อนเนาะครับเพราะว่าต้นทุนสูงซะเหลือเกินปีนี้ถ้าแต่ก็ดีจักหน่อยที่ว่าราคาปุ๋ยเคมีก็ ขยับลงกว่า ปีที่แล้วมาจักหน่อยอยู่ครับ จักหน่อยอยู่จัง จังปุ๋ยยูเรียจังซี่ก็ปีนี้ก็ อยู่ในราวแปดร้อยถึงเก้าร้อยเนาะครับ แล้วก็ ปุ๋ยสูตรอื่นๆก็ อยู่อยู่อยู่วางพันนี่แหละครับ ทั้งสิบห้ากับพันนิดๆเนาะครับ ทั้งปีที่แล้วมามีแต่ราคาพันห้าพันหกเนาะครับ ก็ รู้สึกว่าสิลงมาจักหน่อยเนาะครับพี่น้องผู้ใดบ่ทันใส่ก็ อดใจรอไว้จักหน่อยเนาะครับอย่าฟ้าวซื้อมาใส่เพราะว่า น่าจะลงกว่านี้อยู่ครับ วงในเพิ่นบอกมา นี่แหละครับ ก็เป็นเรื่องเล่าวที่ผม เฮ็ดมาทุกๆปีเนาะครับก็ ขอบคุณพี่น้องผู้มาเข้ามาให้กำลังใจผู้มาติดตามนะครับติดตามรับชม แล้วก็ขอบคุณผู้ รับชมจนจบเนาะครับเนาะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะครับ ก็ขอบพระคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ